นี่แม่น้องต้นตาลกำลัง รับน้ำมันอยู่ ตัวนี้ชื่ออะไรแม่แบคิโอซอรัส
แบคิโอซอรัส
แบคิโอซอรัสตัวนี้นะครับ คอยาว ตอนนี้เราอยู่ที่หุบเขาไดโนเสาร์เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูไดโนเสาร์กันนะครับ โอ้ ด้านบนมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ด้านนี้เป็นบันไดสีรุ้งนะคะ
ตรงไหนแม่ด้านข้างนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กัน บรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงเพาะเห็ด ใช่ไหมแม่ ด้านในเนี่ยที่เป็นสีๆจะเป็นโรงเพาะเห็ด เดี๋ยวเราจะไปดูไดโนเสาร์กัน
มีแทมโพลีนด้วย
อ๋อตรงนี้มีของเล่นด้วย ตอนนี้เด็กๆกำลังขุดหาไดโนเสาร์กันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กันต่อ
ถ้าอยากไปเจอ
เทอราโนดอนนะ
มีตัวกำลังออกจากไข่ด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะอ๋อนั่นไง
โอ้ น้องตันสนใจไหม สนใจขึ้นไปไหมโอ
ต้น้ตาลกลัว อ๋อนี่นะครับ เทอราโนดอน เป็นไดโนเสาร์มีปีก
อุ้ยอุ้ย
น้ำหนัก70 ปอนด์นะครับมีความกว้างจากปีกสองข้าง20 ฟุตโดยประมาณนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูพันธุ์อื่นกันต่อ อ๋อนี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย แม่กับน้องตาลกำลังเข้าไปดูในไข่ไดโนเสาร์นะครับ โอ้
นี่ไงครับออกมาจากไข่ไดโนเสาร์แล้ว นี่ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเอ่ย
น้องต้นตาลค่อนข้างจะกลัวนะครับ อันนี้แองคิโลซอรัส ด้านบนมีที่นั่งด้วย มี2ตัว แม่อยากน้องต้นตาลจะขึ้นไปดูนะครับขึ้นไปนั่งก่อน โอ้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เหมือนที่นั่งช้างเลยแม่
บ๊ายบาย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  น้องตานั่งสบายเลย
ตัวนี้มีความยาว30 ฟุต ตั้งแต่หัวจดหางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวกันต่อครับ ระวังด้วยแม่ระวังด้วยระวัง ไม่ระวังระวังระวังด้วยเดินลงมาสเตโกซอรัสนี่แม่ ยังไงสเตโกซอรัส ตัวนี้มีความยาวประมาณ30 ฟุตนะครับทุกคน มีแผงด้านบนหลังคอ10ประมาณ17ชิ้น
บ๊ายบายด้วย
โอ้น้องตาลบ๊ายบายพี่ๆเลยบ๊ายบายพี่ๆเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นั่งบนไดโนเสาร์เลย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
เฮ้
โอ้นี้อะไรตัวนี้
พาราซอโร
พาราไง พาราซอโลโลเฟล ชื่อเรียกยากสักหน่อยตัวนี้สีสันสวยมากเลย
ปากเหมือนนกแก้วมาคอเลยเนาะ
ตัวนี้มีสีสันเนี่ยสีเขียวกำลัง อยู่ในทุ่งนาอยู่ นี่ตัวนี้ กำลังพ่นน้ำอยู่เลย นี่แม่น้องต้นตาลกำลัง รับน้ำมันอยู่ ตัวนี้ชื่ออะไรแม่เบกิโอซอรัส
แบคิโอซอรัส
แบกิโอซอรัสตัวนี้นะครับ คอยาว ตัวนี้สูงประมาณ25 เมตร น้ำหนักประมาณ56 ตันนะครับ อ๋อตัวนี้สงสัยเป็นลูกมัน ตัวนี้สงสัยเป็นลูก
มาเลยกันเลยบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายน้องนั่งไดโนเสาร์
น้องต้นตาลกลัว
น้องก็ตามบ๊ายบาย
ต้นตาลยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs>
ไม่หาง ไหม
ดูตัวนี้สีส้มสวยมากเลยไหม สีส้ม
พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
ใช่พ่อแม่ลูก3ตัว
ตัวนี้อะไรอ่ะ
นี่ตัวนี้ คำรามเสียงดังมากเลย ตัวนี้ อันนี้อะไรพันธุ์อะไรก็ไม่ติดป้ายบอกไว้
แรปเตอร์ไหมพ่อ
ไม่ด้านหลังดู raptor นี่ไงตัวนี้ raptor
นี่มีทางเดิน
อ๋อทางที่เดิน นี่ไงชื่อเต็มเวโลซีแรปเตอร์ หรือเราเรียกกันว่า raptor นะครับตัวนี้อยู่ในกรง สองตัวนี้อยู่ด้านนอกกำลังมองกัน
นี่อะไรนะ ครับพ่อครับ
น้องต้นตาลกลัว แหมดูทำท่า
ทำท่าทำทางนะคะ
ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
นี่น้องชอบหรอกน้องชอบ
นี่ไงตัวนี้ ทีเล็ก กำลังคำรามอยู่ ทีเล็กโดนล่ำคอไดโซ่
โอ้พ่อ
อ้าปากกว้างเลย
นี่เจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์ เจ้าไดโนเสาร์นี่ลากกลับบ้านแล้วนะ ไดโนเสาร์ นี่ลากกลับบ้านเลย
โอเค โอเคครับผมน้องต้นตาลขอตัวพี่ๆลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องต้นตาลด้วยนะครับบ๊ายบาย